อยู่ครับ เรื่องสำคัญที่สุดในฐานะผู้บริหาร คือการบริหารสัญญาและการตรวจรับพัสดุ การบริหารสัญญาคืออะไร การบริหารสัญญาเนี่ยเป็นช่วงตั้งแต่ถัดจากวันลงนามในสัญญา จนถึงการตรวจรับงานงวดสุดท้าย ฟังให้ดีนะ การบริหารสัญญาคือช่วงหลังจากวันถัดจากวันลงนามในสัญญา จนถึงตรวจรับงานงวดไม่ใช่อายุสัญญา ตรวจรับงานงวดสุดท้าย มีอะไรบ้างหนึ่ง การเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัญญา เป็นส่วนหนึ่งของบริหารสัญญา สอง การขยายระยะเวลาตามสัญญา สามการงดหรือลดค่าปรับ สี่การบอกเลิกสัญญา ห้าการตรวจรับพัสดุ นี่คือเรื่องของการบริหารสัญญา นี่ครับบริหารสัญญา ผมบรรยายกฤษฎีกา1วันนะเดี๋ยวจะพูดให้ท่านในเวลาที่เหลืออยู่นี่แหละ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าขั้นตอนบริหารสัญญาเห็นไหมการเปลี่ยนแปลงแก้ไขสัญญาการขยายระยะเวลาสัญญาการงดลดค่าปรับการบอกเลิกสัญญา อันนี้เป็นเรื่องของบริหารสัญญาโดยแท้ นะ การบริหารสัญญาใครเป็นคนรับผิดชอบ ดูนะ ใครเป็นคนรับผิดชอบคนรับผิดชอบคือ คณะกรรมการตรวจรับพัสดุถ้าเป็นงานจ้างก็คือคณะกรรมการตรวจรับพัสดุกับผู้ควบคุมงานเป็นคนรับผิดชอบในการบริหารสัญญา หลักบริหารสัญญาง่ายมากครับ คนเป็นกรรมการตรวจรับพัสดุต้องตรวจรับงานให้เป็นไปตามสัญญาและแบบรูปรายการ ง่ายมาก แต่ถ้าท่านไปเป็นประธานกรรมการตรวจรับพัสดุท่านจะรู้ว่า ง่ายนิดเดียว ที่เหลือยากหมด นะ คนบริหารสัญญานะครับคือกรรมการตรวจรับพัสดุกับถ้าเป็นงานจ้างก็คือบวกผู้คุมงานไปด้วยมาดู อันแรกเลย กรณี เอกสารแนบท้ายสัญญาขัดกับข้อความในสัญญาอันนี้บริหารสัญญาต้องรู้ก่อนนะ สัญญาข้อความในสัญญาขัดกับเอกสารแนบท้ายสัญญาไม่ต้องคิดมากครับ ผู้รับจ้างต้องทำตามสัญญา หลักบริหารสัญญานะ สัญญากับเอกสารแนบท้ายสัญญาขัดกันใช้ข้อความตามสัญญา อันที่สอง เอกสารแนบท้ายสัญญาขัดกันระหว่างผู้ว่าจ้างกับผู้รับจ้าง แบบที่ผู้ว่าจ้างกำหนด ที่เขียนว่าเป็นไปตามแบบมาตรฐานกับ ข้อเสนอของผู้รับจ้างที่เสนอเข้ามามาประกบกันแล้วขัดกัน หลักบริหารสัญญาคือต้องทำคำวินิจฉัยของผู้ว่าจ้าง ก็สัญญาเขียนไว้ยังไงก็คนนั้นแหละครับ หลักการคือถ้าไม่เขียนไว้เป็นอย่างอื่นก็คือ คนลงนามสัญญา แต่ในแบบสัญญาก็ส่วนใหญ่จะเขียนเป็นไปตามที่คนที่มอบก็คือกรรมการตรวจรับกับผู้ว่าจ้าง คำวินิจฉัยเนี่ยศาลปกครองวางหลักไว้ว่าเป็นคำวินิจฉัยฝ่ายเดียวนะ ไม่ต้องไปแก้ไขสัญญานะครับ ไม่ทำข้อตกลงและสัญญานะครับทำเป็นคำวินิจฉัย แล้ว วินิจฉัยอย่างไรผู้รับจ้างต้องทำตาม ผู้รับจ้างบอกไม่เห็นด้วยไม่ได้ครับ ท่าน เป็นผู้บริหาร ท่านวินิจฉัยหรือผู้ กรรมการตรวจ รับพัสดุวินิจฉัยยังไงผู้รับจ้างต้องทำตามคำวินิจฉัยนั้น ถ้าผู้รับจ้างไม่พอใจไปฟ้องศาลปกครอง แต่ต้องทำนะ จะบอกว่าไม่ทำเดี๋ยวจะไปฟ้องศาลปกครองไม่ได้ครับเป็นเหตุบอกเลิกสัญญาได้นะ เพราะสั่งให้ทำแล้วไม่ปฏิบัติตาม เพิกเฉยปฏิบัติตามอันนี้เป็นเหตุในการบอกเลิกสัญญานะ แจ้งเป็นผู้ทิ้งงานด้วยนะ นี่คือหลักการ คำวินิจฉัยฝ่ายเดียวนะครับ